สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน Auto to Speed จะมารีวิวหมวกกันน็อค NHK รุ่นใหม่ รุ่นโมเดล อาร์ หนึ่ง นะคะอ่ารุ่นนี้จะเป็นครึ่งใบนะคะ คือครึ่งใบตัวนี้จะเป็นมีสองลายด้วยกัน ก็คือลายนี้ Carel Winter ก็คือลายนักแข่งนะคะ ส่วนตัวนี้ไม่ใช่นักแข่งนะคะ แต่ว่าสีสุดๆสำหรับลูกค้าที่แบบชอบใส่หมวกกันน็อคสีเด่นๆสุดๆก็ปลอดภัยกับกลางคืนด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเห็นชัดกว่าค่ะ อ่าเราจะมาเริ่มจากตัวนี้นะคะ อ่าตัวนี้ไหลหน้าแข่งในราคาเบาๆ สองพันหกร้อย บาท จะแถมชิวหน้าสีรุ้งมาให้ด้วยอันนึงนะคะ ไม่ต้องซื้อชิวหน้าเลยในราคางบเบาๆ สองพันหกร้อย ได้ของแถมด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์นำเข้ามาจากอินโดนะคะ ลายนักแข่ง Carel Winter มันจะมีสองสีด้วยกันนะคะ ก็คือสีนี้จะออกเป็นชมพูนะคะ คือดูจากข้างหน้านี้สองสีนี้เหมือนกันเลยค่ะ แต่จะแตกต่างตรงที่ด้านหลัง ตรงนี้จะเป็นชมพูไล่สี แล้วก็กลายมาเป็นสีขาวนิดหน่อยนะคะ อ่า นี่คือลายของเขานะ ไม่ใช่เลอะนะคะ <laughs> อ่า แล้วก็สีที่สองก็จะเป็นออกสีฟ้าๆค่ะ สีฟ้าไล่สีเหมือนกันค่ะ มันจะอ่อนๆนิดนึงบางจุดนะคะ แล้วก็ตรงนี้มันจะเข้มนิดนึงค่ะ อ่า อันนี้คือลายของเขาลายนักแข่งนะคะ เราจะมาดูลายนี้นะคะ สามใบนี้ลายเดียวกันนะคะ ลายนี้ชื่อลายซีนอยนะคะ เราได้มาสามสีค่ะ ตัวนี้จะเป็นพื้นสีน้ำเงินดำค่ะ มันจะต่างกันนิดหน่อยค่ะ ตรงนี้ก็ชมพู แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีดำนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นสี fluo yellow นะคะ จะออกสีเหลืองทั้งใบเลย ก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบไม่ใช่สีดำเหมือนตะกี้ค่ะ ความแตกต่างสองตัวนี้ดูแวบๆข้างหน้าก็จะอาจจะสีเดียวกัน อ่า พอดูดีๆไม่ใช่ค่ะ คนละสีลูกค้าอาจจะงงนิดนึงเนาะ แล้วก็สีนี้นะคะ ส่วน ส่วนสีนี้มันจะออกแบบสี สีชมพูแบบออกแนวหวานๆค่ะ มันจะออกแนวผู้หญิง แต่ผู้ชายก็ไม่ใช่ว่าใส่ไม่ได้นะคะ ใส่ได้เหมือนกัน อ่า สีนี้จะออกชมพูแบบสุดๆเลย สีแบบเห็นชัดสำหรับกลางคืน ไม่ใช่ชมพูธรรมดานะคะ กลางคืนก็เห็นชัดเหมือนกันค่ะ แล้วก็ NHK รุ่น อาร์ หนึ่ง รุ่นนี้นะคะ เป็นวัสดุทำมาจาก เอ บี เอส พลาสติกนะคะ รุ่นนี้น้ำหนักไม่ไม่เยอะมากค่ะ ในตัวมีแว่นอยู่แล้ว น้ำหนัก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นนะคะ แล้วก็รุ่นนี้จะมีแว่นในตัวอ่าระบบล็อกก็จะเป็น ดี ดี Ring นะคะ รุ่นนี้ได้มอกแล้วก็ได้ อี ซี อี มาแล้วด้วยนะคะอ่ะเราจะมาดูตัวล็อกของเขานะคะ ตัวล็อกรุ่นนี้จะเป็นระบบล็อก ดี ดี Ring นะคะ ระบบล็อก ดี ดี Ring บางคนอาจจะไม่ชอบ เพราะว่าอาจจะใช้คิดว่าใช้ยากอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆ ดี ดี Ring ใช้ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าไม่เคยใช้แรกๆอาจจะงงหน่อย แต่พอใช้ไปประมาณ สี่ห้า วันแล้วล็อกไม่ยากเลยค่ะ ก็จะเป็นระบบล็อก ดี ดี Ring แบบนี้นะคะอ่ะเราจะเริ่มตัวล็อกก่อนเนาะ ตัวล็อกนะคะ ทีแรกลูกค้าก็จับคู่ค่ะ แล้วก็เข้าสองแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะไม่จับคู่แล้วนะ จะเอาแค่อันเดียว อันเฉพาะที่มีเชือกสีแดงเนี่ยค่ะ แล้วก็ออกอันนึง แล้วก็ค่อยดึง ดึงอย่างที่ต้องการ อย่าให้แน่นแค่ไหน อย่าให้รับคอแค่ไหนนะ อ่ะแล้วก็มามาติดกระดุมตรงนี้นะคะ แค่นี้ก็คือระบบล็อก ดี ดี Ring ล็อกเสร็จแล้วค่ะ อ่ะเสร็จแล้วค่ะ อ่าแล้วก็จะมาดูช่องลงนะคะ ตัวนี้จะเป็นช่องลงด้านบนนะคะ มันจะมีสองจุดนะคะ ซ้ายขวานะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เปิดปิด เปิดปิดประมาณนี้นะคะ แล้วก็ช่องลงจะออกตรงนี้ค่ะ อ่า มันจะมีจุดนี้กับจุดนี้ช่องลงออกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เปิดปิดได้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นช่องช่องลงออกนั่นแหละค่ะ อ่า เราเปิดปิดได้เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นตรงนี้ด้วยค่ะ ตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็นวลกับแว่นนะคะ กระจกของเขาจะไม่มีตัวล็อกนะคะ กระจกแน่นอยู่แล้วเราเปิดแบบนี้ได้เลยค่ะ อ่า แล้วก็แว่นนะคะ ข้างในเขาจะออกสีดำค่ะ แล้วก็นวลนุ่มใส่สบายมากค่ะ เนี่ยค่ะ จะดูแบบนวลหนาๆแบบนี้แต่ไม่ได้แข็งนะ ไม่ใช่ว่าใส่แล้วบีบแก้มเยอะไม่ใช่นะคะ นุ่มค่ะ ใส่สบายค่ะ ความกระชับก็เยอะอยู่นะคะ ถอดซักทำความสะอาดได้สามชิ้นค่ะ แก้มสองชิ้นกับชิ้นกันนะคะ ถอดซักทำความสะอาดได้นะคะ อย่างที่บอกตะกี้ตัวนี้ได้มอกมาแล้วก็คือตัวนี้ค่ะ อันนี้คือ อี ซี อี มอกยุโรปนะคะ ตัวนี้นะคะ NHK รุ่น อาร์ หนึ่ง ในงบเบาๆ สองพันหกร้อย แถมชิวหน้าอันหนึ่งนะคะ แค่ลายหน้าแข่งเท่านั้นที่เป็นราคา สองพันหกร้อย นะคะ ถ้าสมมติลาย C not นี้ไม่ใช่ลายหน้าแข่งนะคะ แทนชิวหน้าสีรุ้งให้เหมือนกันแต่ถูกกว่า สองร้อย บาท ตัวนี้อยู่ที่ สองพัน สี่ร้อย บาทนะคะ สำหรับลูกค้าที่ชอบใส่หมวกกันน็อกสีสดๆนะคะ ตัวนี้แบบสีสดแน่นอนค่ะ สวยมาก สวยจัดแน่นเลยนะคะ ในราคาเบาๆนะคะ อ่ารุ่นนี้ไซส์มาตรฐานนะคะ คนไหนที่รู้ไซส์ตัวเองอยู่แล้ว สามารถสั่งซื้อใน Shopee Lazada ไลน์ แอด และ Facebook ได้นะคะ NHK Model R หนึ่ง รุ่นใหม่นะคะ ฝากไว้กับลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Auto to Speed ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ